สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เกม Roblox นะคะ วันนี้เราจะมาวิ่งหนีผีหัวขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น map ผีหัวขาวนะคะ ก็คือเราไม่รู้ว่าผีหัวขาวหรือปากแดงนะทุกคน อันนี้ ก็ต้องใช้ 100 เหรียญนะคะ ในการที่เราจะเป็นผีหัวขาวติดตอนนั้นมาแค่ 90 เหรียญเองทุกคน คือมันแพงขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าจะเป็นยังไง จะตายหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้น ว่าละ คิดไว้ซะไม่ผิดเลย ส่วนตรงนี้คือเรากลัวมากอะทุกคนเราขอไปทางนี้นะ คือเราไม่รู้ว่ามัน ทางตันมันต้องมีแค่ทางเดียวเท่านั้นหรอทุกคนที่เราจะสามารถจะไปได้ มาสัก3ตัวเลยนะ อึ๊บ อย่ามา อย่ามา ตกใจนะ ฉันตกใจนะเธอ โอเคค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไปตรงนี้ได้ แต่เราเหมือนว่าเราต้องหลบตรงนี้ อ๋อ ทุกคน ได้ checkpoint แรกแล้ว ก็ checkpoint ไปเลยแล้วเราก็ มาเจอกับพวก3ตัวนี้ แน่จริงก็ตามให้ทันสิพวกผีหัวขาว โอเค ต่อไปก็คือ step ที่2นะคะทุกคน ต่อไป step ที่2นะคะ อ๋อ ตรงนี้นะคะ คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะทุกคน แล้วก็เดาๆเอาว่าน่าจะไปทางนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อเลยนะคะ หลบเนียนอีกละ ผีหัวขาว เธออบหลบเนียนอีกแล้วนะเนี่ย ก็ checkpoint นะคะ แล้วก็ไปต่อ อันนี้เราต้องชิดๆไว้นะคะ ไม่งั้นจะโดน เอา อ๋อ แล้วก็ไปต่อไปเลยนะคะ เราไม่รู้ว่า จะมี checkpoint หรือเปล่า อ๋อ มีนะคะทุกคน คืออันนี้เหมือนจะยากแต่ง่าย เหมือนจะง่ายแต่ยากก็ เอ้ย เมื่อกี้ผีหัวขาวตามหลังเรามาทุกคน แต่ว่า มันเข้ามาไม่ได้หรอก ต่อไปคือ step ที่3นะคะ ไปแบบก็ไม่รู้ว่าช้าหรือเร็วนะทุกคน อันนี้จะเป็นเหมือน ทรายๆเนาะ เดี๋ยว อันนี้มันใช้100โหผีหัวขาวขนาดนี้ใครจะไปรับได้เนี่ย เยอะขนาดนี้ใครรับได้ก็บ้าแล้ว เอ้ยทางตันปะนี่ถ้าทางตันนี่คือแบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค โอเค โอเคค่ะทุกคนเราก็มา checkpoint เลยเพราะว่า คือถ้าลืม checkpoint นี่มันคือแบบ มันไม่ได้นะเอ้ยกระโดดกระโดดกระโดด หนีไปเลย โอเคทุกคนก็มีคนวิ่งกับเรานะคะ โอเคทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า เราต้องแอบแอบไว้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ จะเจออะไรอีกหรือเปล่าก็ เราก็จะตามเพื่อนไปนะคะ อันนี้ไม่มีหรอทุกคนพี่ขาว อ๋อมีอยู่แล้วเราก็มา checkpoint นะคะไปต่อลุย โอ้โอ้ ติ้วดิว ติ้วดิว แล้วก็ขึ้นไปเหยียบบนหัวมันเลยนะคะทุกคน ก็มา checkpoint แล้วก็ไปต่อเลยนะคะ เออ เกือบเกือบเกือบ <sighs> ยังปลอดภัยอยู่นะทุกคน ต่อไปคือ step ที่4เดี๋ยวรอเพื่อนคนนั้นก่อน รอรอรอทำไมเธอไม่มา มาเข้าสิ เพื่อนไม่เข้าเหรอ อ๋อ โอ้โห แล้วอย่างนี้ใครจะไปได้ล่ะทุกคน คิดดูบ้างสิ โอเคทุกคน ดีนะเนี่ยยังรอดไม่งั้น คนคือแบบ มันแบบ ไม่ได้ไหม อ๋อ มา checkpoint ตรงนี้นะคะ ไปทางไหน เอาอันสุดท้ายก็แล้วกันนะคะ ก็คือประตูส่วนมากอันสุดท้ายจะนำพาความดี ก็ไม่รู้นะทุกคนก็ ไปเรื่อยๆ นี่ไงทุกคน เจอแล้วทางออกไปลุย ลุยลุยลุย โอเค อ้าว ปึ๊บ ไม่ได้ โดนลาวาค่ะทุกคน นะคะทุกคนเดี๋ยว มันต้อง นี่ไง อ๋อ มีคนเกิดตรงนี้บ่อยมาก บ่อยหรือเยอะก็ นั่นแหละค่ะ เกือบแล้วเมื่อกี้ อึฟอึฟอึฟ ตามคนอื่นไปนะคะ มีรู้อะไร เราก็ไป step ที่5หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะคะว่า อ๋อ step ที่5จริงด้วยทุกคน แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย ไปกันดีกว่านะคะ คือมันจะไปทางไหนก็คือแบบไม่รู้เลยนะคะ คือ ลองมาทางนี้ ปึ๊บ นี่ไงทุกคน เจอทางไปแล้ว มันจะแบ่งออกเป็น2ทางหรือเปล่าก็ ทางนี้ไม่ได้ ต้องไปทางนี้นะคะ คือ ทางนี้ก็ตันอีกแล้วสิ โดนแน่ๆ โดนแน่ๆ วิ่งไปด้วยความที่กลัวมาก ใช่ทางนี้หรือเปล่าทุกคน ถ้าใช่นี่คือดีเลยนะ ใช่ด้วยทุกคน คือมันดีมาก คือเราโชคดีมาก ที่เจอแบบไม่ตาย คือเมื่อกี้มันเกือบโดนแล้วแต่ก็ยังไม่โดน ไปต่อนะคะทุกคน อันนี้คืออะไร อ๋อ มันจะไปโดน อุ้ย <laughs> อึ๊บ อ๋อ ถ้ามันแตกเราก็ต้องโดนหน้ามันนะคะ อึ๊บ อึ๊บ ต่อไปอันนี้ อึ๊บ อึ๊บ โอเคได้นะคะ ต่อไปก็คือ step ที่6นะคะทุกคน คือเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราลองไป คลิปนี้ก็น่าจะยาวอยู่นะคะ ก็ ทุกคนก็ดูไปก่อนเนาะ เพราะมันก็ยาวอยู่นะคะ เพราะว่ากว่าจะแบบ หนีเอาตัวรอดออกมาได้มันก็ ยากนะคะทุกคน หลบเนียนอีกแล้ว เธอทำอะไรมาเนี่ย ทำไมเธอหลบเนียนแบบนี้ ปะค่ะทุกคน คือถ้าไม่ใช้ไฟฉายมันก็ จะยากอยู่นะคะ โห ลูกบอลนึกว่าผีหัวขาว เนี่ยเหมือนกันนะเนี่ยลูกบอล อุ้ย ไปไม่ได้แล้ว โอ้ <laughs> ไม่ได้แล้วทุกคน เมื่อกี้โดน เดี๋ยว นี่ไงทุกคน เมื่อกี้โดนตัวนี้หรือเปล่า ฟึบฟึบ โอเคค่ะ นี่มา checkpoint ไว้แล้วก็ ไปต่อเลย เอ้ย ต้องยอมแหละ ต้องยอมแหละทุกคน มันไม่ใช่ทางเนี้ย ไปผิดชีวิตเปลี่ยน มันคือทางนั้น ไป ต่อไปก็คือ step ที่ 7 นะคะทุกคน มันมี 9 step หรือเปล่า หรือว่า 10 ก็ไม่รู้นะคะ นี่คือ step ที่ 7 เนาะอ๋อ มันปรับมุมมองไม่ได้หรอทุกคน ถ้ามันปรับมุมมองไม่ได้ก็ เราก็ถือว่ามันยากอยู่นะ แต่บางคนก็จะว่ามันง่ายเนาะ แต่ว่าส่วนตัวเราเราว่ามันยาก แล้วก็ลองไปก่อน ติ๊บ ก็ checkpoint ไว้เลยนะคะ ไปต่อ ลุย ปีเหอะเมื่อกี้เกือบเลยนะคะ ตกไปเลย ข้ามต่อไปอีก โอ้ย เกือบไม่ได้แล้วทุกคน ไป ตรงนี้มีอะไรไหม อ๋อ มีผีหัวขาว ตรงนี้มันก็ อะไรอยู่นี้นี่แหละ ไม่ไปไหนเลย อึ๊บ อึ๊บ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ไปต่อเลย แล้วก็ต่อไปคือ step ที่ 8 นะคะทุกคน ใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ หมีเป่าปากหรือเปล่า อ๋อเว้ยทุกคนข้างใต้นี้เว้ยมันตลกมากอะ หยุดแล้ว อ้าว อ๋อ มันคือยังไงอะทุกคน คือเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ อ๋อ อันนี้มันจะดูดมาเหรอ อึบ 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 อ้าวตกอะทุกคน โอ้โห มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย มันเพิ่มความยากขึ้นเหรอทุกคนเราก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือไม่รู้เรื่องเลย โอเคค่ะทุกคนไปต่อกัน อึฟ อึฟ ถ้าลงส่วนมากอันนี้มันจะมีผีหัวขาวอยู่แต่มันไม่ได้อยู่ข้างใต้แบบนี้นะคะอ๋อมันมีอยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบน้ำนะคะเราต้อง หลบหนีมัน <laughs> มาครั้งแรกก็ตายเลยไม่รู้จักผีหัวขาวเลย ไปต่อนะคะว่า อันนี้ก็ได้อยู่นะคะก็ถือว่ามันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ if วิ่ง คือตอนนี้แบบ นี่คนนี้ ไปต่อนะคะ อึฟอึฟอึฟ คือเหมือนผีหัวขาวมันจะ แบบเหมือนว่ามันจะมากินเรานะคะแล้วมันก็จะมีลูกบอลก้อนกลมๆอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนที่จะมาทำให้เราไปแบบนี้นะคะไปแบบยังไงอะ ช้าขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะคะคือไปแบบว่ามันจะมาผลักเรานะคะทุกคน ก็จะอธิบายได้ ฟะ อือ ปัวอือพัว ดิวดีดีดิว ตอนนี้ก็คนอื่นเขาก็ไปกันหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไป ตามสเต็ปโอ้โห เฮ้ยทุกคนถือว่าพอได้อยู่นะเนี่ย สาหร่ายน้ำทะเลลึก คือโดยรวมๆก็น่ารักนะทุกคน ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ กระโดดไปเลย ปะลือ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 คือมันน่าจะเพิ่มความยากนะคะทุกคน ก็ไม่รู้นะคะแต่ก็น่าจะใช่นะทุกคนอ่ะ บื้อบื้อ ทำไมผีหัวขาวมันลอยอะทุกคนมันไม่ตายหรอ โอเค ไปต่อ โอ้ยเกือบแล้วทุกคนมาเกิดที่นี่ใหม่อ่ะ เกือบผ่านแล้ว ผีหัวขาว เตะเอาซะเลย มีอีกนะตัวนึงอุ้ย ทุกคน คือแบบเราว่าครั้งเนี้ยยังไงเราก็ไม่ได้หรอกทุกคน รอปิ๊กปิ๊ก อ้าวโห ตกไปก็ดี จะได้เจียมแต่ก็ ไปต่อนะคะ จิ๊บ นี่ทุกคนโอ้โหอันนี้มันยากคือเพิ่มขึ้นไปเป็นล้านล้านเท่าเลยนะคะ คือไม่รู้ว่าจะพูดว่าล้านยังไงละ แต่ก็พอผ่านมาได้อยู่นะคะ รอแผ่นต่อไปรอนั่นสาลายแผ่นต่อไป อันนี้เราต้องหลบตามนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่หลบเดี๋ยวมันจะพาเราไป โดนลาวานะคะเราก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคือลาวาหรือเปล่านะคะ แต่ก็น่าจะใช่นะคะทุกคน ทุกคนทันอยู่ ทันอยู่ ตึบตารึบตารึบและก็ตาลึบ ปีอยู่ อันนี้น่าจะ เหมือนว่ามีผีหัวขาวอยู่นะคะทุกคน อะไรอะทุกคน เอานี่กัน ไม่รู้ เปียง แล้วมันจะเอามาไหนทุกคนเราลองเอานี้ ปิว ตกน้ำตาย ตกลาวา เหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เตรียมตัว ระวังไป โอเค ต่อไป step สุดท้ายค่ะ step ที่10โอ้โหทุกคน โอ้อันนี้น่าสนุกมากคือช่วงนี้เราไม่ค่อยมาเล่นเลยแต่ว่าพอมันแบบเหมือนคล้ายๆอัปเดตใหม่ไม่รู้นะคะ ตายแล้วนะคะทุกคนคือคลิปนี้ยาวแน่เลยทุกคนเราก็ต้อง ขออภัยในความที่คลิปยาวนะคะเพราะว่า มันแบบคือมันมีหลายด่านเนาะคือเราต้องเล่นให้จบตอนนั้นนะมันเป็นด่านอะไรอยู่นะ คือตอนนั้นนะมันไม่ใช่ด่านอันนี้แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นพวกแบบอับบี้อะไรแบบนี้ไม่รู้ ต้องรอก่อนไม่งั้นมันหายปึ๊บปึ๊บ อ้าวไม่ถึงทุกคนโอ้โห คนอื่นเขาจะไปได้ เราก็ต้องไปได้ บึ๊บ โอเค ก็เหมือนคล้ายๆ obby นะคะ ก็สนุกดีนะทุกคน obby ในผีหัวขาวแล้วว่าสนุกกว่าก็คือ อันเนี้ยเราคิดนะ ทุกคนคิดเห็นว่า อันเนี้ยมันสนุกกว่าที่ยิงอะไรเยอะๆยิงพวก อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นั่นแหละมันน่าจะ เหมือนสนุกกว่านะคะ แล้วก็ชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าเวลาใน Roblox เนี่ยเราชอบพวกอะไรที่มันเป็นพวกแบบ obby อะไรพวกนี้นะคะ คือเราจะชอบมากเลย เราไปต่อกันเลย คือมันยังไม่มี checkpoint อีกอะทุกคน เกือบแล้วทุกคนเมื่อกี้คืออันนี้จะเป็นอะไร มันก็ไม่เป็นไรทำไมมันง่ายจังเลยทุกคน ก็บางอันก็ง่าย บางอันก็ยากนะทุกคน คือแต่ว่ากว่าเราจะมาแบบ obby ได้เราต้องผ่านมาเยอะก่อนนะคะ คือรวมๆก็สนุกดีนะคะทุกคนแบบนี้ คือมันแก้ไขใช่ไหมทุกคน หรือว่าแบบนี้มันสนุกกันแน่เขาก็เลยแบบ นี้มันสนุกเขาก็เลยเพิ่มการเป็นผีหัวขาว ตอนนี้ผีหัวขาวก็ตามเรามาแล้ว ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ ดินอะไรแบบนี้นะคะ อ้าว ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกนะคะ อ่ะ ไปต่อไม่รอแล้ว เมื่อกี้เกือบเลยทุกคน ถ้าโดนขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไง เขาวงกตเหรอ ไปต่อ อึ๊บ อึ๊บ อันไม่เคลื่อนที่เหรอทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ ปรึ๊บ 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 อ๋อทุกคนอันนี้น่าจะสนุกนะเนี่ย ก้อนเมฆซะด้วย หรือว่าอันนี้มีคนสร้างก็ไม่รู้นะคะ ไต่มาไต่มา มาเลยมาเลย โอ้โห ทุกคนตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้ย อ๋อ มันจะมีทั้งหมด กี่ step อะทุกคนเราก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็น อ๋อ ยิง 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 อ๋อ ยิง ยิง ไปค่ะทุกคนเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่า ปึ๊บ มันปล่อยอะไรมาก็ไม่รู้ โอ้โห ตายพร้อมปืนแตก เดี๋ยวก็ นี่เน่นี่เน่ มันก็อาจจะมัวๆนิดนึงนะคะ เราจะไปรบกับผีหัวขาว ที่ตาสีแดง ยิงยิงยา อึฟเธอจะยิงเธอ ทุกคน คือตอนนี้มันอาจจะค้างๆนิดนึงนะคะ เวลามีแบบอะไรแบบเนี้ย โอ้ นี่ก่อนนี่ก่อน แต่ เดี๋ยวเราจะช่วยคนยิงนะคะ ตรงนี้ก็ โอ้ย ทำไมคนยิงเยอะจังเลย โอ้ทุกคนมันไม่ได้แล้วเนี่ย มันค้างอะทุกคนมันค้าง โอ้ย กระโดดลงไป ตรงนี้ค่อยไม่ค้างสักที ใกล้จะตายแล้วช่วยกัน ตายสักที ไอพี่หัวขาว อันนี้มันคือยังไงทุกคน ตัวนี้น่ากลัวอยู่ หน้าตาแบบว่า แล้วก็ช่วยกันยิง อย่านะอย่านะ ทุกคน เราก็ยิงก่อนนะคะ ยิงยิงเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มันเลือดหมดนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ มันก็ได้แตกไปแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าตัวใหม่จะไป โอ้โห น่ากลัวอยู่เนี่ย ไปค่ะทุกคน เริ่มทำภารกิจต่อ วิ่งแบบไม่ได้ โอเคค่ะทุกคน ยิงต่อ ยิงยิงยิง มันปล่อยอะไรมาก็ไม่รู้อีกแล้วค่ะ โอ้ ทุกคนตอนนี้ก็คือมันแบบว่า สงคราม เดี๋ยวเราก็จะ เราก็ตัดตอนตัดเหมือนเดิมนะคะ ตัดไปตอนที่มันเลือด ใกล้จะหมดนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ มันก็แตกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเลือดไม่ได้ใกล้จะหมดแหละ มันตายแล้วนะคะ ทุกคน ตัวใหม่มาแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนยิงกัน ปล่อยอะไรมาก็ไม่รู้ น่าจะตายยากอยู่นะทุกคนดูแบบ ลูกมันก็ต้องยิงให้ตาย ยิงต่อ นี่แน่นี่แน่ คือตอนนี้คนน่าจะยิงเยอะนะทุกคน เราจะยิงตามัน โอเค ยิงยิงยิง นี่ โอ้ เราโดนดูดไปอ้ายายายา อ้ายา ตาย <laughs> ไปในท่อ ยิงไปนะคะทุกคน ยิงหัว ยิงตา ยิงปาก ยิงไปทั่วใบหน้าเลยนะคะ ยิงไปเรื่อยๆ คือเลือดตัวนี้ คือเราจะยิงได้ยังไงอะเราไม่ได้เอาปืนขึ้นมานะทุกคนแล้วก็แปะกับตัวเอง แปลกใจ อันนี้แหละทุกคน โอ้อย่า ตอนนี้มีคนโดนดูดไปนะคะ โอเค ยิงยิงโอ้ยอย่า เกือบแล้วทุกคนเมื่อกี้ โอ้ยอย่า ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะให้มันตายเลยเดี๋ยวนี้ น่าจะไม่เกินนาทีนี้ คนเล่นก็น่าจะเยอะนะทุกคน ตายแล้วทุกคนดีใจมาก ตัวใหม่จะคือตัวอะไร โอ้ ยากแน่นอนทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเลยนะ เอ้า หนีหนีหนีกัน หนีก็หนีไม่รอดฉันเหมือนเดิมมันเละจะหนีไปทำเพื่ออะไร ฉันตายอยู่พอดีแล้วนะ โอ้โอ้ no โอ้ย ยิงยิงยิงเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เลือดมันหมดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะมันก็ แตกแล้วนะคะทุกคนเราไม่รู้ว่าโอ้ อุ้ยทุกคน อะไรเนี่ย โหมันยังมีอีกเหรอ อ๋อมันอันแรกนะคะทุกคนก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ